กูมาหาบ่
มาหาเห็ดปวก นั่นเด้
โอ้ แย่งมาเห็นแต่ขา
โอ้ย แต่อันซ้อนเนี่ย โอ้ พูด พูด พูด
เดี๋ยวหากลับอยู่นี่
โอ้ย พูด พูด น้ำบักโศก พูด อ้าย มาเก็บเห็ดปวกนำกันจ้า มันดอกงามแฮง นี่ โอ้ย ขาแบบยาว
เดี๋ยวกินให้
พูด พูด พูด
สี่หมู่หนึ่งบาท
โอ้ย พูด
แม่นเบิด โอ้ย เห็นปะ
นี่พี่น้อง เก็บเห็ดนำกัน
เอาให้เบิดเด้อโศก
นี่ฮอกกระพ่น นี่ เอาตัวนี้
หลงสนจัก
เดี๋ยวนะ กูสิย่างนำก้นมึงบ่เนาะ มึงแฮงบ่ฮู้จักสนเด้
มันก้ม แม่น กะสันพ่อใหญ่เขียวไปหลง โอ้โห ขางามแฮงเลย
เด้ มันถ่ายเอาตัวนี้
โอ้
แม่นอีหลีพ่นหาย
ออกย้ายไปคุณบ่
โอ้ หมูใหญ่นี่
เอาแม่ เอาไว้ไว้รัด
ไม่ กูถ่ายวิดีโออยู่
เออ ถ่าย
นี่เด้นี่
ถ่ายอยู่หั่นล่ะจ้ะ
โอ้ย
แม่นไง โอ้ หมุนหมด
ว่ะ เบิ่งแน่นี่ นี่ นี่ นี่
โอ้ ดอกงามอยู่เลย
นี่ดอกงามเด้ พูน พูน
ดอกหน่อยนี่ข่อยว่ามันเท่
แม่นอยู่ ดอกน้อยคือมันบานนั่นเกือบเปื่อยนะ
บัว
บ่ แต่เก่ามันดอก
มือมันได้แต่จังสีเด้ ขาน่ะ
จังก้อนเนาะ
เออ
ใหญ่ๆ
เนี่ย เบิ่งแน่นี่
ถือมาตั้งถือไว้
โอ้ย สิได้กินแกงเห็ดปวกได้มื้อนี่ นี่ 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 นี่
ง่ายเนาะ
แต่เที่ยกลางเว็น
โอ้ย
เมื่อยซื่อๆ บ่เห็น
หิวนอน อีกอย่างก็เมื่อยมาแห้งเลย
โอ้ย กินก็บ่ได้
หากไม่
เออ
เดี๋ยวสิว่าเอาเห็ดบ่เบิด
เรื่องของผู้เดียวชั่วโมงหนึ่งล่ะ เอาไปกินบ่ได้
น่ะสวยงามตามท้องเรื่อง นึงแน่งามบ่มื้อนี้มาไต่เห็ดปวกเดะ
เจ๊ แกงหน่อยนึงเนาะ
โอ้โห
งามแท้ลุงเทน
ตัวมานั่งเขาใช่ไหม
บ่กูสิเข้า
มันนี่เขาเห็นอีกแล้วพี่ท่านแห้งโพดพี่
บู๊ยลุงเทน
เฮ้
ใส
พูน่
เอาหันไป
ใส
พูน่พูนพูนพูนงามแฮง
โอ้ย
นี่แห้งนี่จะดอกจุ่มๆมึงกูสิเอาดอกจุ่มๆนี่
โอ้ ยบ่แน่
มันสิพ่ออีกอยู่
นี่ล่ะข่อยมากิมว่าได้ดอกเดียว
อุ้ยของบักโศกแฮงได้ดอก
อือ
เออซ้ำกันนี่ล่ะ
น้อย แต่ว่ามันบ่ทันได้ดอกใหญ่เนาะ
มันบ่ขึ้นเนาะ
แม่น
โอ้ยสองซ้อนแฮงบ่หาดอกอัน
เมียเบิดเด้อ
บ่หาดอกอันบ่ค่อยนะ
รถตี
อุ้ยขายาวแฮงไอ้เทนก้นสั่นโพด พอดีแล้ววะ
ซักลึกๆแต่ข่อยยังได้สั่นๆนึง
แม่น
เอาเลิกหลาย
เอองามเถอะเด้อเห็นบ่ล่ะ
ว่านจังซี่แล้วกูเมีย เขาเอิ้นว่าเก็บเห็ดกูเซาเมียซั่น
เฮ้ย
เอา โอ้ตอกตันซ้อนแห่งซุ่ม
อื้อขาขาดของปวดโลด
ทั้งขาขาดทั้งเขี้ยไม่ขาดนะ
ล้างมือลูกก่อนนะ